แจ้งมันบ่ สบายดีสบายดีเมื่อทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับน้องอู้มาพบกับซองน้อง Oulongxan มื้อนี้เป็นมื้อบุญห่อข้าวสลากเนาะแต่ว่าอยู่เฮือนนั้นบ่ได้เฮ็ดพาข้าวอันเดอใส่เฮือนเนาะเนื่องจากว่าแบบ เมื่อวานนี้ก็คาเวียกหลายแด่แล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ก็เลยมาใส่บาตรอยู่วัดเอาเนาะแม่ปีบ่ไปวะ
พ่อกุ๊กกิ๊กไปละ
พอกิ๊กไปละ เออมื้อนี้สิไปกับ
พออยากไปไล่คน
มื้อนี้สิไปกับน้องตุ๊กไปกับแม่จันเนาะกุ๊กกิ๊กเด้
ว่าตื่นนอน
กุ๊กกิ๊กยังบ่ตื่นนอน นี่เด้อทุกคนยูทูบเบอร์ชื่อดังของบ้านโพนม่วง <laughs> ยูทูบเบอร์ชื่อดังของบ้านโพนม่วงน้องกุ๊กกิ๊กซี่ผมมากุ๊กกิ๊กสาวน้อยลองสารยังบ่ตื่นนอน ตอนนี้จักโมงแล้วก็
6 โมง
6 โมงว่ะ
7 โมง
กายอะตี้6 โมงไป7 โมงอะตี้
อ้าวอ้าวนะ
<laughs> ที่บอกว่ามั่นไล่นี่คืออันบางมือซื้อเนาะอันบางมือกับแบบบ่ได้มั่นเนาะ <laughs> อ้าวจะทำอะไรกับกล้องของข้า <laughs> เออ โอ้มันยังตุ๊กแต่งตัวงามแท้
งามทุกมือ
งามทุกมือตุซี่
กดกลางว่า
ตูซี่แห้งงาม
อืม แฮงงาม
แก้วมากไล่ละตูซี่
<laughs> ปาติกยาฟิน <laughs> จำปี เป็นออเดอร์ความรู้สึกออกเพลงใหม่ของพ่ออะไร
ผลตอบรับดีอยู่ดีอยู่
คนอะไรอยู่ ครั้งต่อไป อันนี้นอนนางเอกนะวันนี้
<laughs> ใครก็บอกก็คือบอกแม่จำปีแสดงเลย
เดี๋ยวมื้อหน้าอันอู้เป็นผู้กำกับให้เด้อสิเป็นออเดอร์
เลือกได้เลยนะนางเอก MV มีหลายคนงามอยู่ลองสารมันมีแต่จุ้มนี่ใช่ไหม
<laughs> อิว
น้องอู้น้องตุ๊กเอ้ยเป็นนางเอก MV ได้ร้อยบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายเลย
มี <laughs> ปานสมัยอันปานตอนนั้นตอนอันซักเข้าอะนะเฮาเว้าคำหนึ่งว่าอัน สมัยตุ๊กกับกุ๊กกิ๊กนี่คนงามไล่แต่ว่าสมัยอู้นี่มีแต่อู้คนเดียว <laughs> เป็นคำคมไปตลอดเลย อยู่ร้องซานก็มีผู้หญิงไล่อยู่แต่ว่าจุ้มที่งามที่สุดก็คือจุ้มตุซี่ <laughs> ว่าได้เว้าฟังก็บ่ได้ <laughs> ยองตัวเอง
ผู้เพิ่นงามก่อนแล้วเพิ่นนั่นหัวควนอยู่
มีบางคนว่า น้องตุกแม่ตูซี่นี่ถ้าเป็นสาวนี่หน้าตาคือสิประมาณน้องตุก
บ่พุ่นลูกสาวลาจำปีหุ่นนาสินาตามิตุซี
แม่นว่ะ
เออ
อ้าวแสดงว่าแม่ตู้คือสปีพี่
เออพูดเลยก็ว่า
อ้าว พูดอะไรก็ว่า อีแม่ไม่คือพ่อตู้แม่นบ่
เออ
ตอนเป็นเศร้าวะสปี
อืม
สปีไปบ้านเก้าไม่ตู้เข้าตอนเป็นสาวได้ถูกไหม
คือเป็นตัว
<laughs> เขาว่าคือไม่ตู้ตอนเป็นสาว
<laughs> เออ
แล้ววันนี้เขาว่า อูคำฮันคือสปีเขาว่านะ FC ไล่คน
ใครยุคันคือเฮางามก็
โตได้คือหมู่ได้เหมือนหมู่คือโต
แม่จันนี่ละคือพ่อตู้ซี่เนาะแต่ว่าพ่อตู้ซี่ได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ซันฟ้าก้อนเมฆที่เท่าเดิมเราบ่ฮู้เลย
พอตู้ซี่ก็เป็นคนล่อที่สุดในหมู่บ้านน้ำอ้าง
เออ รอกับงามมาเอากัน
เออ
ก็เลยออกมาเป็น นางฟ้าตัวน้อยๆประมาณ <laughs> ย้องกันเองตอนนี้แห้งงามส่งพรมบน
ชงพรมเรียบร้อยเลยดิ
เดี๋ยวคนซี่ว่าเมตูซี่เมตูซี่บอกซื้อแท้ก่อนซื้อแท้ซื้อว่านางคำตา
แม่นเนาะ
นามสกุลเดมีฮู
นามสกุลนั้นลืมแล้ว
<laughs> นามสกุล
ไม่ได้จื้อช้ำ
บ่ได้จื้อซ้ำ
มันน้อยปีโพดดิ
<laughs> ไปอันนั้นก่อนไปวัดก่อน
สาวกสังโฆ อุสุปฏิปันโน โค ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโน โคยะทิทังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคานิสาภะคะวะโต โค อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกลานิโยอนุตตรัง โลกันสา
นะทิตวาโมนินโทตันเตสัจจาปวันตุเต
โอ้ยจัวน้อย
ชยมังค
ประสานเสียง
ลา นิมาลาติเรกามปิโยจิตาตปาลาเตงโก ลัมปนารามาตามาตาตายากังกันเตสุตันตาเวเตนะจิตวา วันตุเตชยมังคลานินาลากิริงกัสวะลังอติยตาโพตัง
ฮะ
ไปบอกแม่ได้คือสิเนาะ
สาว
ไปทางเด้อ เรียนโอ้
เอา
เข้าคิวไก่แฮะ
บาทนี้ จะได้ให้เพิ่นรัตนาเทศเนาะเทศไปพร้อมแล้วเนาะมันจัง นั่นเนาะ จังแล้ว
โอ้ เลยค่ะ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุ
เป็นมือกล้องให้ลูกสาว
อธิกัลยาณังมัสเสกัลยาณังปริโยสนากัลยาณังสัทธังพรหมจริยัง ปกาเสทโนโอกาสาลาทานังกะโล มาอาฟังเทศเด้อไม่เท่าในออกเอ้ยไม่ตุ้มไม่นาย เทศสลอง เข้าสลาก เพื่อว่าให้ฮับฮู้นำกันอยู่ใน เปรตสรรพสัตว์ทั้งหมดอยู่ใน อนา สวรรค์สันฟ้าบ่หรือว่าอยู่ในอวิจอกอวิจีอะไรก็เขาฮู้บทเนาะอันนี้นะตั้งบูฮานการของเราเคยได้เห็นแนวนี้มา
ตั้งจิตตั้งใจเข้ามาวัดมาว่าต้องฟังเทศน์พระธรรมเทศนาเพื่อ จะได้รับรู้เรื่องการ เนาะ บุญห่ออานิสงส์เนาะการถวายข้าวสากหรือว่าเฮ็ดบุญห่อข้าวสากเนาะ ใน บุญข้าวพระบิณเฮาก็บ่ได้เทศเนาะเพราะว่า อิงใส่ประเพณี เดี๋ยวนี้มันก็ ตั้งจิตตั้งใจฟังเทศเลยเด้อ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตถาโภคะวะหังทานังสีลันติภะวาสัมปทัง อาโสเหติอิทะสันตนังเวเสเสนะปกาสิตันติ ตีคองให้ได้ตัว เอาพ่อตีก็ได้บ่เป็นหยังณบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนาบรรยาย วิบากผลแห่ง สลากปัฏฐานแก่ท่านทั้งหลายที่มาบำเพ็ญ อกุศลเบื้องต้นได้สมาทาน ซึ่งศีลตามสมควรแก่วัตถุสิ่งของที่ตนได้ถวายทานอันเป็นบุพกิจสำเร็จและยัง และยังประลบที่จะทาธรรมเทศนาอีกว่าท่านทั้งหลายมาเป็นบำเพ็ญ อากุศลในคราวนี้ได้ชื่อว่าสร้างมหากุศลเพราะศีลก็ได้รักษา ทานะก็ให้ธรรมะก็ฟังครบพร้อมไปด้วยองค์คุณสาม ประการอย่างที่บุคคลที่ได้ทำในวันเวลานี้ เดียวกันทั้งสามชนิดเช่นนี้โดยส่วนหลายได้ทำแต่เพียงอย่างเดียวหรือสองอย่างเท่านั้นคือบางเวลา ได้ให้แต่ทานบางคราวก็ได้สมาทานแต่ศีล บางคราวก็ได้ฟังแต่ธรรมะบางคราวก็ได้ให้แต่ทานกับสมาทานศีลแต่บ่ได้ฟังธรรมเทศนาบางคราวก็สมาทานศีล
นี่หลังจากบ่ได้มาวัดหลายมื้อตอนนี้เพิ่นเฮ็ดพญานาคละ อันนี้เป็นโตพญานาคเนาะ กำลังเริ่มเฮ็ด เบื้องนี้ นะไผ <laughs> ฟากนี้เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดพญานาคแล้วเนาะ บ่ได้มาหลายมื้อเติบเพราะว่าเพิ่น มาแต่บ้านมาแต่เวียงแล้วก็บ่ได้มาอีกนี่ ตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มเฮ็ด พญานาค อยู่ในก็เฮ็ดหัว นี่คือโตพญานาคเนาะนี่ เป็น ตอนนี้ประชาชนก็กำลัง ทยอยกลับเฮือนเนาะ สังเกตผู้ใดก็สิใส่แมสเนาะเพราะว่า ป้องกันตัวเองเซฟตัวเองบุญก็อยากได้ ย้านก็ย้าน <laughs> ตุกได้แม่
คนเดินนั่งอยู่บน
เป็นเอาเดินมาวัด
เป็นอะไรเด้อ
คักสบายใจเนาะ นี่เริ่มเฮ็ดพญานาคกันนะแม่เนาะ อีกบ่เกินประมาณเดือนหนึ่งก็น่าจะแล้วเนาะ <laughs> นี่ทุกคนกลับมาฮอดเฮือนละแม่จำปีกะสั้นอาหารนะบ่แม่นกินกับเช้า
สั้นเพสั้น
สั้น
สั้นจังหัน
สั้นจังหันน้องกุ๊กกิ๊กซี่ผมมา คุณเป็นอะไรทำไมไม่สบายกล้องฉันเลย
บ่สบาย
บ่สบายเป็นอันเดอร์ตื่นนอนช่วยแล้วเจ็บหัว
บ่แม่นนอนกำลังคัก
นอนกำลังคัก ป้ากินข้าวปุ้นวันนี้ผู้ใดเฮ็ดนี่แม่น้องตุ๊ก
เฮ็ดที่มันนั่นเฮ็ดน้ำมันเป็น
ป้าทุกคนตัวนู่
โนพุก
นูพุก
โนพุก
ออกเสียงออกมานั่นแหละ
ประจันเสื้อบ่ได้บ่คนมันหัวแห้ง
ป้าอูคนมากไอ้นี่
อ้ามักนู
อยู่
สะเจาะก้นก่อ
เขาเจาะคนก็
อ๋อ บ่ว่าคุย บ่ว่าคุยผมมักเลย ลาบปากอีเจ้ยแล้ว
โนพุก
แซ่บสกุลเนาะ
ลวกเครื่องค่ะ
อืม
เอาก็จะมากิน
อีสกปรก กินหนู
เดี๋ยวสิเดี๋ยวลอยๆอันนี้นะ
นี่
ตกเตียงรีบแม่
ถ้าเราบอกอันย่อห้ามนั้นก็ยังย่อเกือบบ่เศร้าว่ะ
แม่ รีบตกเตียงเลยสิ
เป็นโควิดแล้วสินี่
จะไปเปลี่ยนน้ำพุได้อยู่แต่เหือนนั่นนะ
แม้ว่านี่เจอตัวบอกเจ้า
เป็นหนูไปคำ
มาทำเอาที่รถมานำ
มากันติดโควิด
คันเป็นน้ำเฮาอันผู้เป็นนี่บ่มีอาการอันเด้อ
ปลาเนี่ย ปลาเด้อ อะไรปลาเนี่ย
กินข้าวปุ้นก่อน
แม่น แม่ผู้เดียวโทรบอกเจ้าว่ามีคนติดโควิดไม่ปลาไม่ปลากันอย่างผู้เดียวผู้เดียวอยู่เลย
เอา เข้ากับอัน
ไปอัน
เข้ากับเว้าลงเฟซเด้
ล่องซานเข้าละเว้า
ไม่เอาน้ำข้าวปุ้นซะเด้อ
ลองจานมีหนึ่งคนสองคนสามคน
นางไทยเห็นว่า
ปิดทางประตูปิดทาง
อัดหานลงเลย
ทุกคนบิ๊กตาลี่นี่นะ
แต่เสือ
อายุรุ่นเดียวกับตุ๊กตาแต่เป็นอ้ายตุ๊กเดือนหนึ่งเดี๋ยวนี้เด้อ ตุ๊กอันสปีกับเจ้าคูณถือพาตอนนั้นพร้อมกัน เป็นอ้ายตุ๊กตา
นัดกันเด้นัด
เดือนหนึ่ง
เดือนกับ12มื้อ
เดือนกับพี่ซ่องมือว่ะ
เออค่ะเพื่อนนัดกันถึงว่า
อันกุ๊กกิ๊กเอ้ยตุ๊กเกิดเดือน7 บิ๊กเกิดเดือนเดียวก็เดือน 6เนาะ
ว่าอันนี้จะได้ละนะ
ไอ้บิ๊กกับบังนัดก็เดือนเดียวกันเนาะ
สาเหตุที่ซื้อบิ๊กตาลี่ย้อนว่าตอนปี2006ว่ะ
อืม เข้าเรือแต่
นั่นแหละ
2006ฮันมีบานโลกแล้วประเทศอิตาลีชนะคันใส่ซื้ออิตาลีกับโบม่วนเนาะ
มีบานโลก
คือประเทศเขาเกินไปบิ๊กตาลี
กับอิทยาพอตังซื้อพระอาทิตย์
พระอาทิตย์
ตะพีออกเนาะพระอาทิตย์
เออ
แม่มันมาตั้งซื้อบิเกอรี่อู้
มัก
ไม่ใช่พระอาทิตย์เนาะ
อยากได้พระอาทิตย์ ตากูรอบิ๊กตาลีนี่ม่วน
โมกุละ
ซื้ออินเทนปะเน้นบ่
จันระบบพ่อแม่
แล้วน้องตุกนี้สาเหตุที่ได้ซื้อตุกนี้ย้อน
ขี่รถตุ๊ก
ขี่รถตุกตุกไปเกิด
บอ
แม่
แม่ก่อนสิซื้อตุ๊กตานี่แม่ไปดำนาแล้วตั้งซื้อตุ๊กตุ๊ก
<laughs> มันเกี่ยวกันมองเดี๋ยวมันโบแมทกันจากหน่อยบิ๊ก
ไปดำนาแล้ว
อันนั้นเป็นอ้ายเดือนปลายเบื้องตุกจนเป็นเศร้าละ โอ้อีนายนี่บ่ส้นโลกเลยเนาะ
บ่สบายดี FC
เขาเป็นโรคแห่งความทรงจำกินข้าว
เออ
สบายดีนะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องของกุ๊กกิ๊กสาวน้อยน้อง
สารป้า
เขากำลังละเมอยังไม่ตื่นใช่ไหม
แล้ว
ยังละเมอ
ยัง
เต็ม
ไม่ตื่น
ไม่ตื่นใช่
ตะเลือด
เต็มแต่เลือดเคียวหัน
ไหมลูก เป็นเด้อแค่เป็นเด้อ
เอาเลือดตับดีเลย
เลือดตับนี่เด้
อันนี้แม่เด็กคือว่าพากันจงไว้ เมื่อทะเนีย
นายจับก่อนดู
เจ้าที่กินเจ้าที่กิน
มวกเดียวจ้องเพอพอ
ป้ามีกะปิกับมะเขือกับไม่นี่เสีย
โอ้ยก็มีละบ่เอาวะ
เอาก็
แม่ป่าเจ้าบ่กินเหรอแม่ป่า
ทุกคนอู้มันเป็นเด้อกินแกน
มันกินเป็นตะหน้าเลยจุ
กินอันกินอันข้าวปุ้นแล้วมากินหัวข่า
มันแซ่บ
แล้วก็
กับปุ้นน้ำมันกินเส้น
กุ๊กกิ๊กเอ้ยกุ๊กกิ๊ก
ตอนนี้กินกระเอื้อ
ข้าวปุ้นเสื้อว่ะ
ข้าวปุ้นมันซื้อนะฮะแล้วก็น้ำมันซื้อไปทิ้นก็ยัง
ใช่ไหม น้ำไปขึ้นอยู่
ถามว่าเอาเค็มเค็ม
มันอยู่นี่เดียวเหรอที่ว่าเสีย
เนาะ
ทุกคนฝากเข้าไป
เอาข้าวปุ้นมาด้วย
แชร์เพลงอันพ่อน้องกุ๊กกิ๊กเด้อพ่อเสียงอันพ่อบัวลายเพลงแรกเนาะ นางเซาเฝ้ารักหัวแม่นวะ
เป่าหัวละลา
นางเซาเฝ้าหัว แต่งโดย อาจารย์ทางประเทศไทยพูดแหละ
ทองทุงกุลา
<laughs> อาจารย์ทอง
เพิ่นกับเปิดเผยตัวจริง
อาจารย์ทองทุ่งกุลา
อืม
เพิ่นแบบ
นี่เนาะทุกคนเพลงนี้เนาะ กำลังดังมากนะคะทุกคน
ลุงทองนี่เป็นลุงที่แบบว่าเพิ่นเคยสนับสนุนอู้ตู้กุ๊กกิ๊กตลอดก็ไม่ตู้เสียนแต่ตลอดแบบเพิ่นฝากเงินอัน
แต่ว่าแสดงความเสียใจนะเพิ่นได้เพราะว่าล้านเพิ่นติดโควิดตาย
เนี่ยเมื่อ โอ้
อ๋อ
เสียใจนำเด้อพ่อลุงเด้อ
มักตับเลย
สร้างเนาะสร้างว่าเนาะ
ตายเมื่อวาน
จนเลยเนาะ
เจ้าคุณจะกินข้าวอิ่มละ
บุกล้าอยู่เกินเพิ่น
นางเอกกัน MV ก็งามงาม
เอออันผู้หันแต่งก็จะย่องว่างาม
พี่รถที่ปีบไปปีบมาบ่ได้เบียกยัง
แห้งมากเสียตุก
เคยไร
รู้สึกว่าอันโปรดิวเซอร์เพลงนี้ฮั่นค่อนข้างว่าจะซักอู้ก็งงๆหน่อยนึง บ่เป็นอย่างเนาะเพลงแรกมันก็ต้องแบบนี้แหละแต่ว่าเพลง
ทุกคน
เออแม่นนั่นแหละ
ต่อๆไปมันก็ซีดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆถ่ายก็แบบเอามือถือถ่ายเลยทุกคนกล้องขนาดบ่ได้ใช้กล้องอันเดียวเด้ แต่ว่าเพลงหน้าก่อน
อันกุ๊กกิ๊ก
มือถือกุ๊กกิ๊กนี่แหละ
เดี๋ยวมื้อหน้ากุ๊กกิ๊กสิเอาอาหารลงให้ทุกคนเบิ่งเนาะเบื้องหลังในการถ่ายละคร
อีตุก อีตุกว่ะ อีตุกว่ะ ไอะไร เจ้าวันหัว เมียเจ้าจะกินข้าวป้าแล้วเลย
ฟังเปิดเผยแม่สิอาหารอีกเด้
อ่ะบอ
เบื้องล่าง
อ่ะก็เห็นอยู่เอาแม่เดี๋ยวตอนบ้านอะไรเมียจะกินข้าวปะ
บ่ โอ้เขาตั้งว่า
เขาว่า
เออ
เขามาก็ผิดว่า
นะเพื่อน
อันน่ะค่อยไล่
อะไรเมียจะ
น่ะค่อยไล่น่ะค่อยไล่ทีแรกเขาคือกำลังได้สมาธิบ่อยากหัวนะกำลังมาว่าอันไอ้ไรเจ้าฮู้บอกผู้สาวจะแต่งน้องอีกผู้น่ะ
เออ
เขาก็ร่วมมาได้เว้ย
เอาแต่งคือละไอ้ไรเจ้าวันหัว
ทุกคน พ่อกุ๊กกิ๊กขนาดเป็นคนอารมณ์ดีแล้วแบบบ่ค่อยมีเรื่องซีเรียสและเศร้าบ่เป็นขนาดผู้สาวที่เอาเมียกันยังหัว
แล้วเศร้าบ่เป็น <laughs>
ขนาดมึนพูดกับ
บ่เคยเห็นพอกุ๊กกิ๊กเซาจักเทื่อ
เจ้าอันโปรดิวเซอร์บอกว่าผู้กำกับบอกว่าเจ้าเฮ็ดคือสภาพเมียเจ้าด่าเจ้านะด่าทุกมือก็เลยซินก็เลยบ่มีเศร้า
ด่าทุกมือสิ้นเลย
ด่าทุกมือแล้วซินแล้วก็เลยบ่มีอารมณ์นั่น จักด่าบ่ด่าก็
กินเหล้าก็ยังหัว
เสื้อสีได้อยู่ห่างกับประมาณ100 ชั่วโมง
ถ้าว่าเบื้องล่างท่านเอาลงมืดนี่บอกว่า
FC
เมื่อยเบิ่ง
งงเขางงว่าเขาย่างมาตัดแล้วก็เลยเกิดไกล คือเดี๋ยวย่างมาห้ามแล้วเคยอะไรกินแล้ว ห้ามแล้วก็เลยเกิดไกล
ไอ้ไรจะวันหูอีวะเออเมียจะกินข้าวปลาเจ้าละเด้
ไม่ได้ผสมนะ
ผู้กำกับกับ เพลงแรกนะมือไหม้เลยนะผู้กำกับ
คุณตามก็ต้นม่วงอีก
ผู้กำกับกับเพลงแรกทุกคนอู้ก็งงๆนะเจอว่าเป็นอันเดอร์คือว่าแม่เด้อตุกจับคุมาแล้วนะคืออะไรเกลือใกล้ตุกมันมาเพื่ออะไรวะ
เขาก็ยังงง เขาก็บอกเข้าใจ
แล้วที่ก็อันหน้าเจ้าคู่มาห้ามแล้วเคยไหลได้เยอะ
เราเห็นมาแล้วเคยไหลจะไปเกลือหมูอยู่
MV อันเพลงต่อไปนี่สิเอาตุ๊กตากับอันน้องอู้ประสานกันแบบอัน
เป็นนางเอกวะ
เป็นนางเอก มีแฟนสองคน
สับสนวุ่นวายนั่นคืออะไรพระเอก กูสิย่ออีตุกซะโดยดี สิไปตามทางของตัวเอง บอมันต้องคือต้องเอาสักปีกับสักคูณพี่
บอกแล้วเขาไปซอกพระเอกล่อๆมาให้
เออ
เฮาจะเป็นพระเอก
โอ้กูตายพระเอกไอ้
พระเอกกับผู้สาวดึงกับปิว
หน้าตาดีก็เจ้าสะบะ
ให้ทุกคน
ตุ๊กตาดึงด้านนี้น้องอู้ดึงด้านนี้ พอดีโรคหัวใจกำเริบ
เดี๋ยวพากันกินข้าวกัน